การขนส่งทางรางเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างที่ตั้งใจไว้แล้วก็ลดการใช้ การขนส่งทางรถบรรทุกขนาดใหญ่รถพ่วงเนี่ยครับเพื่อเป็นการลดปัญหาการจราจรมลพิษและก็อุบัติเหตุที่ หลายๆครั้งเนี่ยสูญเสียถึงชีวิตด้วยครับ เรียนท่านประธานที่เคารพ สมเกียรติถนอมสินธุ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากเขตบางนาและเขตพระโขนงพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขออภิปรายพรบการขนส่งทางรางพศ ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนะครับ ก็ผมจะ อภิปรายสนับสนุนครับอยาก ให้เกิดพรบนี้โดยเร็วครับ ซึ่งก็มีข้อสังเกต ส่วนตัวเหมือนกับน่าจะเหมือนกับประชาชนหลายท่านว่าทำไมพรบฉบับนี้ถึง ยังไม่เกิดสักทีครับคือใช้เวลา มานานก็เรามีก็ การขนส่งทางรางตั้งแต่รถไฟธรรมดารถไฟฟ้าก็หลายสายแล้วนะครับผมเองเนี่ยเป็นสสกรุงเทพมหานครได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับเป็นส่วนต่อขยายตั้งแต่สถานีรถไฟฟ้า แบริ่ง บางนาอุดมสุขปุณวิถีและก็บางจากนะครับซึ่งอีกสถานีถัดไปก็เป็นอ่อนนุชซึ่งไม่ต้องเสียส่วนต่อขยายนะครับ แล้วก็ ในรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี้เองนะครับก็ยังเลยต่อไปถึงสมุทรปราการด้วยครับที่พูดมาก็กำลังจะบอกว่าอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องยังรอคอยอยู่คือพรบตั๋วร่วมนะครับก็ทราบว่าคมนาคมก็ศึกษาอยู่ก็อยากให้นำมาพิจารณา โดยเร็วเช่นกันครับ ผมอยากที่จะพูดถึงในส่วนของข้อดีของ ระบบขนส่งรางนี้ที่มีการได้นำเสนอนะครับว่าก็จะเพิ่มสัดส่วนการขนส่งทางรางขึ้นไปอีกที่เห็นคร่าวๆก็เห็นแจ้งว่า 30% นะครับ ผมคาดหวังว่ามันจะมีส่วนทำให้การใช้รถบรรทุกหรือรถพ่วง ในการขนส่งเนี่ยลดลงเพราะว่าในพื้นที่ผมเนี่ยก็มีปัญหาทางด้านนี้ครับ พื้นที่ผมเนี่ยเป็นเส้นถนนบางนาตราดเข้าสู่สัมภวุฒิแล้วก็เลยไปที่ถนนรางรถไฟสายเก่าปากน้ำเพื่อที่จะรถบรรทุกพวกนี้เขาก็จะขนของเข้าไปสู่ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยครับซึ่งเป็นปัญหาสะสมมา 20-30 ปีทั้งปัญหาการจราจรปัญหาฝุ่นควันหรืออุบัติเหตุ ก็เป็น โดยเฉพาะ เส้นทางรถไฟสายเก่าเนี่ยมีอุบัติเหตุ แทบจะทุกเดือนที่เป็นข่าวครับแล้วก็ที่ไม่เป็นข่าวอีกครับ อันนี้ก็ผมก็คาดหวังว่าในระยะกลางเนี่ยผมก็ไม่คาดหวังว่ามันจะโดยเร็วหรอกครับว่ามันจะลดจำนวนรถบรรทุกที่เข้ามาในสู่กรุงเทพแล้วก็ ลดอุบัติเหตุตรงนี้ลงไปได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ ที่อยากจะพูดนะครับก็เกี่ยวกับการสร้างรถไฟฟ้า สายบางนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับก็โครงการระดับ 30,000 กว่าล้านครับ โครงการนี้ริเริ่มมาก็เกือบ 20 ปีแล้วครับแต่ก็ คล้ายกับว่าจะมีการเร่งด่วนสรุปภายในเร็วๆนี้เพื่อจะให้ทันครม.ชุดนี้ผมเคยแสดงความคิดเห็นไปก็หลายครั้งแล้วไม่แน่ใจว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการทบทวนหรือยังคือกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการโครงสร้างเองนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้ติดอะไรว่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือคมนาคมจะเป็นผู้ทำแต่ว่าติดที่ว่าโครงการนี้ มันคิดริเริ่มมาเกือบ 20 ปีแล้วเนี่ยโดยสภาพกายภาพของบางนาเนี่ยก็เปลี่ยนไปมากพอสมควรครับ ตรงนี้เนี่ยคือ จุดที่ผมเคยเสนอไปและประชาชนหลายๆคนก็เสนอไปเนี่ย แต่ที่ปรึกษากรุงเทพมหานครเนี่ยรับฟังแต่ว่าไม่คิดที่จะเปลี่ยนนะครับคือเรามีศูนย์ราชการหลายที่ที่แยกสัมภวุฒิไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าสำนักงานเขตบางนาโรงพยาบาลศาลแพ่งศาลอาญาอัยการหรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยววัดบางนานอก ท่าเรือที่จะข้ามไปสู่ตลาดบางกระเจ้านะครับเราอยากให้มีสถานีตรงนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆ ก็ยังไม่ได้ เสียง การอนุมัติจากที่ปรึกษาโครงการนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือ ปัจจุบันเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยอยากให้มองถึงว่า เพื่อความสะดวกของประชาชนครับการออกแบบเนี่ยไม่ควรจะใช้ทางขึ้นลงสถานีโดยการใช้ฟุตบาทครับอาจจะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นมาหลายๆสถานียุคใหม่เนี่ยเขาก็ใช้อาคารพาณิชย์สองข้างทางเนี่ยผมว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นการดีในส่วนของทั้งเศรษฐกิจและวิสัยทัศน์ทั่วไปนะครับเพราะว่าก็จะมีการ เป็นโซนธุรกิจได้ครับผมเห็นว่าในพรบฉบับนี้มีการกำหนดมาตรฐานหลายๆอย่างผมก็อยากเสนอตรงนี้ด้วยในส่วนของความปลอดภัยด้วยแล้วก็การขึ้นลงของผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะครับอยากให้คำนึงตรงนี้ทุกๆสถานีที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผม ได้รับ feedback แล้วก็ได้ข้อมูลจากการที่ผมเป็นตัวแทน จากชาวบางนาและชาวพระโขนงนะครับก็สนับสนุนให้มีพรบนี้โดยเร็วแล้วก็หวังว่ามันจะช่วย ให้สัดส่วน การขนส่งทางรางเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างที่ตั้งใจไว้แล้วก็ลดการใช้ การขนส่งทางรถบรรทุกขนาดใหญ่รถพ่วงเนี่ยครับเพื่อเป็นการลดปัญหาการจราจรมลพิษและก็อุบัติเหตุที่ หลายๆครั้งเนี่ยสูญเสียถึงชีวิตด้วยครับก็ในวาระแรกนี้ผมก็อภิปรายเท่านี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ